ก็ขอสวัสดีทางสื่อมวลชนนะฮะ แล้วก็ต้องขอ ขอบคุณท่าน เลขาปปส ท่าน ผู้ช่วย อ๋อ รองผบ.ตร.แล้วก็ผู้ช่วยผบ.ตร.ผู้บัญชาการบชปส ท่านรองผู้บัญชาการและก็ข้าราชการ วันนี้ทางรัฐบาลด้วยกันนะฮะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณ การปฏิบัติงาน ของ ตำรวจและปปส ที่ได้ทำการ จับกุมแล้วก็ได้ยึดยา ที่ถือว่า น่าจะมากที่สุดในปีนี้ หรือมากที่สุดกว่าหลายปีมานะฮะก็เป็นยาไอซ์ ถึง 2,464 กิโล ซึ่งถือว่าเป็น ยาเสพติดที่มากนะถ้ายาล็อตนี้ สามารถไปถึง ไปจำหน่ายหรือหลุดไปแล้วเนี่ย จะทำร้ายประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราต้องขอขอบคุณ การปฏิบัติการของตำรวจครั้งนี้แล้วก็แสดงถึง ทางชุดปฏิบัติการคือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วปปส ได้ร่วมกัน ตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ต้องขอเรียนว่า ยาเสพติดครั้งนี้เป็นการกระทำผิดเป็นองค์กร ที่ ต้นทางคือประเทศเพื่อนบ้าน ปลายทาง เราก็เชื่อว่า จะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน แต่ว่าขณะนี้ก็ได้จับกุมซึ่งจะต้องมีการขยายผลต่อไป ก็เลยอยากจะเรียนว่า เป็นผลงานและเป็นการทุ่มเท ความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งทราบว่า จากฐานเดิม ใช้เวลาสืบสวนขยายผลจากการจับกุมครั้งเดิมเนี่ย มาเป็นเวลาเกือบ1 ปี แล้วจึงจับได้ของกลางครั้งสำคัญในครั้งนี้เมื่อกี้ได้สอบถามกับผู้ต้องหา ซึ่งผู้ต้องหาก็รับว่า ไม่ได้ทำเพียง ครั้งนี้ครั้งเดียว บางคนก็บอกก็ร่วมทำมา3 ครั้งแล้ว 3 ครั้ง คือแสดงว่า2 ครั้งหลุดไปได้ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3ก็ถ้าบางคนก็บอกทำมา2 ครั้ง นะก็อันนี้ก็อยากจะเรียนว่า ยาไอซ์ ครั้งนี้เป็นยาที่มีความอันตรายต่อผู้เสพผู้ติด ซึ่งถือว่าทาง ท่านรองผบ.ตร.ท่านผู้ช่วยท่านผู้จัดการและก็เลขาปปส.กับทีมงานรวมถึงตำรวจ พื้นที่ด้วยซึ่งขณะนี้ทราบว่าของ ภาคหนึ่งมหาราช อยุธยา ก็ได้ร่วมกันทำงาน ก็ขอทางรัฐบาลก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอให้กำลังใจ แล้วก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชน ว่า ยาเสพติด เป็นทำลายในหลายๆสิ่งซึ่งอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความมั่นใจในการทำงาน ของ พวกข้าราชการแล้วก็อยากให้ ประชาชน ถ้ามีเบาะแสหรือมีข้อมูลก็อยากจะให้แจ้งมาทางตำรวจนะครับส่วนรายละเอียดนั้นจะขอให้ทางท่านรองผบ.ตร.ได้ เล่าให้ฟัง
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ การจับกุมในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการจับกุมโดยที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้ เฝ้าติดตามเครือข่าย กลุ่มนักค้ายาเสพติดกลุ่มนี้นะครับโดยเนื่องจากการจับกุมเมื่อประมาณกลางปี 2567 นะครับเป็นต้นมาเนี่ยเราก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของ กลุ่มนักค้ากลุ่มนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ กลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้เส้นทางลำเลียง เป็นเส้นทางหลักนะครับก็คือเส้นทาง เส้นถนนพหลโยธินนะครับการจับกุมในครั้งนี้เราก็ได้บูรณาการกันนะครับระหว่างกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับสำนักงานปปส.นะครับแล้วก็รวมถึงตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับในการสกัดจับ ผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับแล้วก็ ของกลางที่เราจับได้ในครั้งนี้เนี่ยเป็นของกลางที่ ถือว่ามีปริมาณที่สูงมากนะครับถ้าท่านสื่อมวลชนเห็นคือที่อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ที่ยังอยู่ในรถอยู่อีกนะครับก็ถือว่าเป็นรายใหญ่นะครับแล้วก็การสืบสวนของเราก็ยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราจะพยายามเราจะขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็การดำเนินการเกี่ยวกับ นะครับเราจะดำเนินการให้ถึงที่สุดครับ
ที่เราติดตามเนี่ยเขาจะหลบเส้นทางที่มีการตั้งด่านนะครับเขาจะหลบเส้นทางแล้วก็ใช้เส้นทางรอง นะครับจนมาถึงที่นครสวรรค์นะครับชุดปฏิบัติการจึงประสานกับพื้นที่อำเภอมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับก็รถทั้ง3คันนะครับวิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาจึงได้ควบคุมและตรวจสอบนะครับเบื้องต้นนะครับ รถตู้คันที่หนึ่งนะครับก็คือ บรรทุก ยาไอซ์มา ตรวจสอบแล้ว 1,000 กิโลนะครับคือคันนู้นครับผม 1,000 กิโลนะครับตรวจสอบแล้ว 1,000 กิโลส่วนคันที่2นะครับที่เราตรวจสอบเนี่ย มาลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้บรรทุก 1,464 กิโล นะครับจากการตรวจนับแล้วก็ 2,464 กิโลนะครับแล้วก็ เราทำการควบคุมตัว คนนี้เป็นไทยใหญ่นะครับอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะซึ่งเป็นคนคุ้มกัน ให้ขบวนรถดังกล่าววิ่งตามเส้นทางที่เขากำหนด นะคือเขาไม่ได้มีอาวุธไม่มีอะไรแต่ว่าควบคุมเส้นทางการลำเลียงนะครับดูเส้นทางมีด่านหรือมีอะไรไหมนะครับและจากการตรวจนับยาเสพติดนะครับก็ได้ผู้ต้องหา3คนนะครับ คนริมสุดคือไทยใหญ่นะครับไทยใหญ่ส่วน2คนนี้พื้นเพทางภาคอีสานนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ ตรวจนับนะครับตรวจนับทั้งหมด นี่คือ แพ็กเกจของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับแพ็กเกจส่วนนี้ก็คือน่าจะมาจากรัฐฉานนะครับ นี่บูรณาการระหว่างตำรวจปสเรากับพื้นที่นะครับของอำเภอมหาราชนะครับที่ร่วมกันนะครับ ครับก็โอเคครับสำหรับการปฏิบัติก็มีแค่นี้ครับผม
ครับผมมีพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนจะมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ สามารถซักถามได้เวลานี้เลยครับผม ครับ ครับไม่มีแล้วครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าบัญชานะครับขอบคุณครับท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ